พี่น้องเอ้ยเก็บมาแตะป่าแล้วก็บ่แล้วมาฮอดบ้านก็ต้องมาทำความสะอาดเด้อค่ะพี่น้องจ้า บ่ทำสะอาดบ่ได้กันสิไปตากโลดบัดมันแห้งค่อยซาวเอาโลดบ่ได้บ่ได้พี่น้อง ต้องคันใหญ่ๆจั่งซี้เราก็ต้องผ่าพี่น้องต้องผ่าดูไส้ของเพิ่นนี่ ต้องผ่าเบิ่งว่าอยู่ในไส้เพิ่นน่ะมันมีโตหนอนบ่มีหยังบ่เราก็ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่เราก็ต้องผ่าเบิ่งนี่ นี่เพิ่นเป็นดอกนี่ เห็นบ่พี่น้องดอกสวยๆงามๆนี่ นี่เราต้องมาทำสะอาดให้ได้พี่น้องจ๋า นี่การเราสิเฮ็ดทำอาหารไว้ถ้ากินถนอมอาหารไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละวิธีการเฮ็ดเห็ดพี่น้องจ๋าทำสะอาดไว้ถ้ากินบ่แม่นหยังเห็ดดอกใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วไวอยู่แต่ว่าเห็ดดอกน้อยมันนานแล้วพี่น้องมื้อนี้เบิดมื้อจักสิแล้วบ่แล้วเด้พี่น้องนี่ นี่ถังหนึ่งยังเท่านี้ล่ะ นี่ก็มาเบิ่งต่ออยู่ข้างล่างนี่ อันนี้ทำสะอาดออกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ทำสะอาดแล้วแล้วแต่ก็สิ ยังสิได้ไปตากแห้งอยู่พี่น้องยังสิหาสถานที่ตาก นี่ นี่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เห็ดลวกแล้วงามงามพี่น้องอ่อนดีดีเห็ดอันแทดคันตะแลนชนิดนี้นี่มันหายากค่ะพี่น้องบ่ค่อยเกิดอันก็มันหายากหม้องที่เพิ่นสิเกิดนะพี่น้องแต่โดยมากเพิ่นสิเป็นดอกดำแล้วก็ขาดำพี่น้อง อันนี้เพิ่นดอกเพิ่น นี่ ดอกเพิ่นน่ะก็ขาเหลืองพี่น้องจ๋าเพิ่นเห็นบ่ ดอกเพิ่นงามงามเวลาลวกแล้วก็อ่อนนิ่มดีดีพี่น้อง นี่เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเด้จ้านี่เห็ดอันนี้เพิ่นสิมีรสหอมกลิ่นหอมของเห็ดของเพิ่นโดยเฉพาะจ้าพี่น้องจ๋า คันเฮาขนมปังปังทาเนย แล้วเราก็เอาเห็ด อันวางปกหน้าปกหน้าแล้วเราก็เอาเกลือโรยหน่อยหนึ่งเอาเอาเข้าในอันอึ่งพี่น้องเฮ็ดกินก็แซ่บจ้าพี่น้องจ๋านี่ เห็ดชนิดนี่แซ่บจ้าแซ่บ ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ นี่ พุ่นยังอันอบอยู่จ้าอบอยู่ก็มี นี่อันนี้ก็อบลมจ้าพี่น้องอบลมสิให้เพิ่นแห้งเบิ่งเปิดเบิ่งก่อน ว่าเพิ่นสิทันแห้งไป นี่พี่น้องบ่ทันได้แห้งว่าสิโดนปานใดบุค่อยสิแห้งนี่ก็เลยนี่พี่น้องจ๋า <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังเปิดเพิ่นไว้จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นต้องใช้เวลาเด้จ้านี่อันนี้ อบลมจ้าพี่น้องนี่ อบลมเพิ่น อืม เอาแห้งยามใดก็ช่างมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ การเฮ็ดถนอมอาหารไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องค่ะ เออนี่พุ่น พุ่นวางชั้นใต้เออชั้นทางใต้เพิ่นก็ทรงแห้งทรงเกรียมแหน่ละจักหน่อยล่ะพี่น้อง หวังว่าคือสิอั่นแล้วอยู่ดอกให้เพิ่นแห้งซะก่อนทางใต้เพิ่น ก็ซั้นก็สิเปลี่ยนถ่านก่อนเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนถาดก่อน เปลี่ยนถาดเอาอันเอาถาดอัน เอาถาดที่เพิ่นอยู่ข้างล่างมาขึ้นข้างบนพี่น้อง เอาถาดอยู่ข้างบนลงข้างล่าง เพิ่นกำลังสิแห้ง นี่จ้ะเพิ่นกำลังสิแห้งขึ้นมา นั่นพี่น้องอื้อกำลังสิแห้งแต่หรือแม่นเพิ่นหนาโพดติฮึ หนาโพดติพี่น้อง เพิ่นก็กำลังสิแห้ง นั่นจ้า นี่เพิ่นกำลังสิแห้งพี่น้องให้เพิ่นแห้งซะก่อนเนาะ นี่ นี่บัดนี้เอาถาด นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่บัดนี้ก็เอา นี่ ถ้าเปลี่ยนถาดเอาถาดเอาถาดที่ซุ่ม อันกามแน่แล้วขึ้นข้างบน เอา เออเพิ่นบ่ทันลงล็อกเพิ่นพี่น้องจ๋า อบลมค่ะพี่น้องนี่ มันสิเป็นอันนี้ลม จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เฮาก็ปิดไว้บัดเฮาก็เอาแนวทับเนาะพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาก็แนวทับไว้ <laughs> เปิดไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าไฟไฟเพิ่นบ่แรงพี่น้องเพิ่นก็เปิดไว้เรื่อยๆน่ะนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอจบไว้เพียงแค่นี้ล่ะจ้านี่เพราะว่านี่เมื่อวานเห็ดเหลืองก็ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เห็ดเหลืองก็ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้า นี่เอามาเฮ็ดพิธีถนอมอันเห็ดไปถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆงามๆพี่น้องจ๋าสิอันนี้สิเอาไปตากแห้งเอานี่สิบ่อบสิอบหม้อนั่นเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ไผมาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ